สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ อยู่กับพวกเราวง Sweet Monday นะครับกับชั่วโมงที่ 3 แบบนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรารอรถมารับกันนะครับ เพราะว่าเราต้องลงไปข้างล่างนู่นเลย ครับ
เฮ้ยให้เริ่มกี่โมง6:30วะ
มากเลย
ไม่ล็อกหน้ารถพนักงาน
เอาล่ะ
แต่ผมส่วนมาก ไม่ค่อยมีรถหรอก
โอเค ครับ เมื่อวานไม่แน่ใจว่าทีมไหน
คือไอ้ตั้มมันไม่ได้ปริ้นใบไอ้นั้นออกให้ทีเดียว
ตั้มส่งใบจ่ายเงินมาให้พี่ละจะเอาออกตอนไหน เอารถ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เฮ้ยแหม โอ้โห อ๋อ พี่ก็ใส่ได้ตีกลองเหรอ
ใช่บางทีก็ตั้งแล้วแต่แบบจัดมุมเอา วันนี้ถ่ายเป็น feel vlog แบบ ออกงานอีเวนต์เลย
เกือบฟุตแล้วก็เอาเข้าคอมเงี้ย
ผมใช้ CapCut ใช้ใน iPad
มันต้อง transport ลงไปไหม ไม่ได้ใช้อะไร
นี่บรรยากาศ เป็นไงบ้างครับอากาศวันนี้
เอือด
เอือด ภาษาใต้วันละคำนะครับ เอือด
กีตาร์ปล่อยได้ครับ
ขอแบบของขวัญหน่อยครับ อยากได้ของขวัญต้องทำยังไง
ไม่ต้องขอยืนเฉยๆก็ได้ แค่โชว์หน้าไปก็ได้แล้ว
นิดเดียว Come and rest your bones with me. I'm driving slow on Sunday morning, and I will never want to live. Check.
ลายกีตาร์ลดแหลมให้หน่อยครับ 14K ครับ เพิ่มโลนิดนึงครับ
Check check one two.
On the day that you were born, the angels got together, decided to create dreams come true. So the sprinkle moon is in your hair, the golden starlight in your eyes are blue. That fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what's really like on Jupiter and Mars. In my river, oh my river, they I don't want to lose this feeling. Oh. I keep hitting repeat, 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 constantly, boy. You've been through my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do. And it feels like I'm being rescued. Oh, I love you like I love song, baby. I love you like I love song, baby. I love you like I love song, baby. And I keep hitting repeat, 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 repeat. Thank you so much. So we need a little short break now, and then we're gonna continue soon. Thank you so much for joining us.
Thank you.
ตอนแรกเห็น เดินมา ทำท่าเหมือนแบบจะหยิบแบบแบ่งอ่ะสักพัก three of you โอเคโอเค เรียบร้อยครับ สภาพ หลังจบงาน
绕整个地球，在这里遇见你，
เอาปะ
低调的爱还是有
เอาปะ
ครับ
记忆。
เฮ้ย
一碗汤给你，
สภาพหลังจบงาน
只想要给我最爱的人。
มา ได้ ไม่ใช่จัดไป ต้องสังเวยบุหรี่ไฟฟ้าไปหนึ่งตัว
เออ มันหายไปได้ไงวะไอเวน
ป้าเล่นหยิบมาตอนดูสิ
ปรับเอง
นี่ไงที่เขารออยู่
โอเคโอ้
เดี๋ยวของทีมมันจะกลิ้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องยกตูด จอดชิดเกิน
อ้าย ได้ไหม
จึ๊บ โอเค มันมีพื้นรองอยู่แล้วแต่ว่า นี่ฝากหน่อยนะครับ
มอนเตอร์ยี่ห้อสายเดียวกับสายแจ็คนี่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว
มันสัญลักษณ์เดียวกันเลยนี่
่าถ้างั้นถ้าใช่ถ้าสัญลักษณ์เดียวกันอะ
อ๋อเหรียญผูทำนี่ อ๋อ จัดเลย Official โม่อะไร
ชิว โอ้นี่ที่เราเดินขึ้นมากันนี่หว่าเนี่ย ทรหดสุดๆจอดไหนกัน
หน้าโรงแรมเลย
จริงเหรอเดี๋ยวลงนี้ก็ได้ครับ
ข้างใน
จอดข้างใน <laughs> มาทันเวลามาทันเวลา ฮึบ ขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบาย
สิ้นสุดภารกิจ นี่ทีเดียวไปเลย หนักมาก หนักสุดๆ โอเคครับขอบคุณมากครับ